สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกฎแปลกๆในการเลี้ยงสัตว์ตอนตีสามวันนี้จะมีเรื่องหลอนอะไรบ้างนั้น ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วเราไปรับชมกันเลยครับผม
We have Official.
โอ้ยเคียวยะอันนี้เหรอที่เราต้องมาทำฟาร์มช่วงปิดเทอมเนี่ยทำไมเราไม่เอาเวลาช่วงปิดเทอมนี่ไปเล่นสงกรานต์แล้วเพื่อนนะไปเดินถนนข้าวสารไปแบบฉีดน้ำเจอฝรั่งแล้วแบบปะแป้งอะไรเงี้ยโอ้โหสนุกสนุกกับเพื่อน
นายฟังนายฟังฉันนะ งานเนี้ยทำเสร็จอยู่ได้ทั้งเดือนเลย
แต่เดือนนี้มันเดือนสงกรานต์นะเพื่อนเราจะทิ้งเดือนนี้เพื่อไปเดือน
สามหมื่น
ฉันว่าเราทำงานมันก็ดีเหมือนกันแหละเชื่อฉันแต่เว้ยเพื่อน
จริงที่นายพูดมีเหตุผ้ล
โอ แต่สงกรานต์เลยนะน่าจะอดไปจีบสาวนะเพื่อนนะ
สามหมื่น
แต่น่าจะอดจีบสาวนะเพื่อนในช่วงสงกรานต์เลยนะ
สามหมื่นได้สาวอีกสองคนเพราะเงิน
โอ้ย เอ้ยไม่เชื่อหรอกใครสมัยโอ้สมัยนี้สาวเขาไม่เอาเงินเราแล้วโอ้เดี๋ยวเขามีเงินมีรวยหมดแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ จริงๆเขาอาจจะรู้กับเราแล้วก็ได้จริงๆ
แล้วแล้วแล้วคุณแล้วแล้วแล้วลุงบวยเขาจะมาตอนไหนอะ
เขาน่าจะนั่งอยู่ในบ้านลุงบอย
ลุงบวยครับ
ลุงบอย
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงฉันขี้อยู่
อ๋ออ๋อเขาเข้าน้ำอยู่อะ
อ๋อเขาเขาออกมาเลยเอาเช็ดตูดยังเนี่ย
โอ้ยโอ้ยยังไม่ได้ล้างมือเลยอ่ะขอแตะหน่อยเด็
เออเอ้ยใจเย็นครับลุงบวย
เฮ้ย เฮ้ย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 
ลุงบวยใจเย็นครับโอ้ยลุงบวยสวัสดีครับ
โอ้นี่พ่อพวกแกฝากฉันมาสินะให้มาทำงานในช่วงเอ่อช่วงปิดเทอมได้ข่าวว่าแกนะช่วงเปิดเทอมนะเอาแต่กับกลับบ้านปุ๊บเล่นแต่เกมไม่ทำงานทำการอะไรเลยเงินก็ไม่ได้สักบาท
ใช่แซมมี่ใช่แซมมี่นายคนเดียวเลย
โอ้เห็นแต่พ่อพ่อบอกว่าคิวยะหนักสุดนะ
อ๋ออ๋อเหรอนี่ไหมฉันในแกนหนักกว่าฉันอีก
จริงทำไมลุงพูดงี้วะถ้าลุงพูด่งี้พวกผมสอง
แม
อ่าเอาละเอาละก็นะในฟาร์มนี่ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวลุงจะให้สมุดเล่มหนึ่งนะพวกเธอเอาไว้อ่านแล้วกันนะมันจะมีคู่มือต่างๆไว้แล้วแต่ฉันนะไม่ได้เป็นคนเขียนหรอกนะเจอมีคนเขียนให้ฉันนะนะเดี๋ยวฉันจะไปข้างนอกสักหน่อยเอาไว้เจอกันนะ
คนออกจะตั้งใจเรียน
ครับผมลุงลุงพูดเยอะชะมัดเลยเฮ้ยในการเลี้ยงสัตว์มันจะเป็นไงไหนแค่ต้องเลี้ยงไก่หมูม้ากาไก่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ลุงพ่อเรา อย่างแรกเลยเข้าบ้านก่อน
เออเข้าบ้านเฮ้ยฉันไม่อยากคิดเลยเนี่ยช่วงไปเจอมาเพื่อนๆเขาไปเที่ยวปีสงกรานต์กันนะเรามานั่งเลี้ยงสัตว์อะไรแม่เต็มไปหมดเลยต้องเก็บไข่นะเหมือนในหนังอะไรเงี้ย
นะ แต่เพื่อนเพื่อนเขาไม่มีตังค์นะเพื่อนเพื่อนเขาแบบไม่ได้เงินเหมือนเราโอ้โห
โอ้มาบ้านเขารวยอ่ะเราจนอ่ะเพื่อนโอ้
โอ้ก็จริง
ยโอ้ที่นอนนี่เหมือนเหมือนค่ายทหารเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
จริงฉันฉันเคยเห็นเหมือนกัน
เออเหมือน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 ใช่เหมือนค่ายทหารเลยอ๋อข้างบนไม่มีอะไรเพื่อนโอ้
ข้างบน
โอเคโอเคเดี๋ยวสมุดเล่มนี้มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวฉันอ่านก่อน ข้อที่หนึ่งมันเขียนว่าให้อาหารพวกสัตว์ในคอกให้ครบทุกคอกแล้วที่สำคัญคอยสังเกตพฤติกรรมของพวกมันด้วยหากตัวไหนแปลกไปสามารถยิงทิ้งได้เลยฮะขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเองในบ้านพักมีปืนไว้กันพวกหมีพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายอย่าลืมพก
มัน
มันเวลาออกไปข้างนอกด้วยโอ้เขาว่างั้นนะ
อ๋อฉันเดานะว่าพวกสัตว์ที่มีพฤติกรรมแปลกๆมันอาจจะแบบอาจจะเป็นแบบ
ไปถึงไปถึงสัตว์ในคอกเหรอหรือว่าสัตว์ข้างนอกในป่าอะไรอย่างงี้ปะ
สัตว์ในคอกหรือเปล่า
โอ้ยฉันก็ไม่แน่ใจอะแต่สัตว์ในคอกถ้ามีตัวอันไหนพฤติกรรมแปลกๆยิงได้เลยเหรอมันแบบไม่พาพาพาไปหามงหาหมอเหรอ
ไม่ชัวร์ว่ะมันอาจจะเขาอาจจะเป็นแบบอันนี้หรือเปล่าแบบสัตว์ที่ใกล้ตายแล้วแล้วแบบฆ่าฆ่าเพื่อที่จะแบบเอามาเอาเนื้อ
อ่า อ๋อเดี๋ยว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 สัตว์มันเป็นโรคอะไรด้วยปะฉันว่านะต้องรีบจัดการทิ้งปะแล้วไหนปืนอยู่ไหนวะเนี่ยเขาบอกมีปืนด้วยนี่อาจจะเป็นปืนยิงสัตว์เหรอนี่ปะนี่ไง
ใช่ใช่
เป็นปืนยิงสัตว์จริงด้วย
โอ้
โอเค
shotgun
โอเคห้ามมาปืนจ่อกันด้วย
เอ้ยห้ามปืนจ่อกันเข้าใจไหม
นายอ่ะเอาลงเลย
โอเค
เขาบอกให้ให้ให้อาหารสัตว์ทุกคอกไป ไปกันเลยเพื่อนอาหารสัตว์อาหารสัตว์อ่าคอกไก่มีอาหารกินเหมือนน่าจะกินกันเสร็จแล้วมั้งนี่มีคอกม้า อุ้ย
มา
อุ้ยฟ้าผ่าดังมากเลยครับ
ฝนตกอ่ะ
อุ้ยแอบหลอนนะเนี่ยมาเร็ว อ๋อ อาหารนะ
นี่อาหารอยู่นี่นะมี่
ไหนอาหารอยู่ไหน มา
มันอยู่หน้าคอกของดูคอกในของวัว
ไปนั่นนายไปให้มงให้ม้าเลยฉันให้วัวเอง
ได้เลย
เอาวัวกินไหมวัวอ่ะกินกินกิน
นี่เลยเจ้าเจ้าพวกม้าเจ้าพวกม้า
อ่ะกินกินกินนะกินนะอ่ะกินกินกินหมดกินหมดกินหมดกินกินอ่ะกินกินกิน
เฮ้ยอย่ากัดนิ้ว
กินครับกินกิน
อืม
คือมันมีตัวหนึ่งมันไม่กินอ่ะ
ตัวไหน
ตัวนี้เนี่ย
มันอิ่มหรือเปล่าส่วนมากที่ส่วนมากอุ้ย
โอ้ไม่กินเอามันจะอิ่มกันหมดแล้วมั้งใช่ป่ะนะกินกันไปครับกินกันไป
กินกินเข้าไปกินเข้าไป
โอ้ อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าอะไรขนาดนี้เลยวะเนี่ยไปไปไปพวกแกอิ่มแล้วไปกันหมดได้แล้วเออ
อาหารหมูนะให้ยังอ่ะ ไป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 
ไปเอ้ยมองอะไรอยากกินข้าวเหรอเอาไหม
เอ้กินข้าวไหมกินไหมกินไหม
ไม่เอาเหรอมันจะไปแล้วนะไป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 
เออ แต่ว่าพฤติกรรมแปลกๆอย่างมันก็มันก็เหมือนปกติทุกตัวนะ
นั่นดิก็ไม่เห็นมีตัวไหนแปลกเลยนี่มันคืออะไรอะเขียวๆเนี่ยนี่มันคืออะไรอะ
อันนี้ข้าว อันนี้น่าจะข้าวนะอันนี้แครอท
ข้าวเหรอแล้วมันจะไม่เปียกฝนเลยเนี่ย
มันจะเปียกแล้วแหละแครอทไม่เราเราไม่ได้อาหารหมูเลย
ไปไปไป แค่มีวัวตามฉันมาเนี่ย
น้ำมันน้ำมันเนี่ยคือมันชอบนายไปไงคือมันชอบนายให้อาหารมันไงมันคิดว่านายเป็นพ่อแล้ว
เฮ้ยหรือว่าตัวนี้ ตัวนี้มันแปลกๆวะฮะ
แปลไงมันก็หิวนายนายให้ข้าวมันเท่ากับนายเป็นผู้มีพระคุณมัน
รอ
มันก็ปกติใช่มันกำลังแบบชอบนาย
มันแปลกใช่ไหมมันตามมาแล้วนะมันมองหน้าเรานะ
ไม่แปลไม่แปล เฮ้ยทุกทุกตัวมันก็มองแหละเดี๋ยวดูดูชัดเนี่ยมันก็ไม่ออกเห็นไหม
ฉันเปิดประตูดิ เฮ้ยใช่หรอเฮ้ยมันออกนี่ไงเฮ้ยกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย
ก็เข้าไปก็เข้าไปนี่เอาเอาข้าวรอมันเอาข้าวรอมัน
นี่ฉันว่าตัวนี้มันแปลกจริงนะเว้ย
แปลไงมันก็เหมือนวัวธรรมดา
ฉันยิงกันนะ
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งยิงนายจะไปฆ่าวัวเขาทำไมไม่แปลก
เฮ้ยมันแปลกจริงนะ มันแปลกกลับก็กลับไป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 
ไปเลยเดี๋ยวเป็นหวัด
ไปแล้วนะวัวน้อยเอ้ยไปก่อนเด้อไป
จากการเลยจากการเลย
ไปไปไปเดี๋ยวเป็นหวัดไป
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้แปลกเมื่อกี้มันหมุน
เฮ้ยปกตินะม้าก็หมุนได้หมดแหละโถ่นายนี่
หมามันไม่หมุน
หมุนหมดแหละอย่าคิดมากไปลงฉันจะมาอ่านกฎข้อต่อไปเนี่ยมันมีเต็มไปหมดเลยเนี่ยเราต้องมีทำมีหลายอย่างเลยนะที่เราอ่านไม่ครบต้องถ้าหุ่นไอ้ลุงลุงเวิร์ดกลับมาก่อนเราโดนยิงแน่เรา
โอเคโอเค เราก็แค่ดูก็ว่าเขาไม่ได้จ้างเรามาเป็นนี่สักหน่อย
เออนั่นแหละกฎข้อที่สองถ้าได้ยินเสียงอะไรให้ออกไปเช็คทันทีไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรหาต้นตอของเสียงนั้นหากเจอหากหาเจอให้กำจัดมันได้เลยถ้าหาไม่เจอถ้าหากไม่เจอให้เตรียมใจเอาไว้ว่ามีตัวประหลาดอยู่ในนี้แล้วขอให้รีบจัดการมันก่อนรุ่งเช้าเขาหมายถึงอะไรหมีเหรอ
น่าจะหมีนะ
หมีตัวประหลาดไหมใช่ไหมต้องมีเสียงมุงเสียงหมีนี่เรายิงได้เลยใช่ไหม
อ่า ใช่เรายิงมันเลย
โอเคปกติแล้วบ้านนงบ้านนอกมันก็ต้องมีเสียงอะไรอยู่แล้วเนาะ โอ้ยฉันลืมเอาข้าวไปเก็บบักขยะเต็มมือฉันเลยเนี่ยฉันลืมเก็บเพลินอ่ะเฮ้ย
โอ้ เก็บไว้เก็บไว้ขายก็ได้ฉันนอนอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงไก่เป็นไรอ่ะไปดูเร็ว
เฮ้ยหมีหมีมาหมีมาฉันว่าหมีมาชัวร์
ไม่รู้ไม่รู้ฉันได้ยินเสียงเสียงเสียงแต่ไก่เนี่ยไก่เป็นไรไม่รู้ไก่ร้องตะโกนตะโกนตะโกนตะ
ปืนพร้อมปืนปืนพร้อมปืนพร้อม
เฮ้ยเคีย
อ้าว เอาตายยกกงเลย
ไก่ตายมาเลย
เดี๋ยวหมีหมีมันหมีมันหายไปไหนวะ
ไม่รู้ใช่หมีเหรอ
หมีหมีแหละ
แต่ฉันไม่ได้เสียงหมีเลยนะเว้ยฉันได้เสียงไก่ร้องอ่ะเอ้า
รอ
วัวหลุดด้วยเนี่ย
เอาแล้วหลุดมาไงวะ
วัวตัวเมื่อกี้ปะวะตัวที่มันเดินตามเราอ่ะโอ้มันหลุดออกมาใช่ไหมเถอะแต่ไก่ตายทั้งเราเลยชิบหายแล้วเคียไก่โคตรแพงกันด้วยตัวนึงอ่ะ
เออเฮ้ย เราทำไงอ่ะเราเราไม่มีเราไม่มีปัญญาจ่ายเงินด้วยเราจะไม่ได้เงินเดือนเลย
นั่นดิชิบหายแล้ว เอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยไก่มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย เราแย่ได้เลยเราต้องหาต้นตอของ
ฉันก็ไม่รู้
การฆ่าไก่นะเนี่ย
เรา เราโทษเรื่องหมีเราเราบอกตอนแรกเราไม่รู้ว่าปืนอยู่ไหนเราพูดอย่างนี้ไหมเราเราเราคงรอดเลย
ไม่รู้อ่ะแต่สัตว์ร้ายมันจะหนีไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอม้าก็กินม้าก็
แล้ว
ม้ากับวัวคงไม่กินไก่หรอกมั้งนะใช่ไหม
ใช่มันมันมันเป็นสัตว์กินพืชนี่
ใช่ไปเถอะเพื่อนไปเข้าหาต้นตอว่ะ
แต่ว่าจะจะข้าม
กับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาพามันกลับเราแล้ว
ปล่อยปล่อยมันไปก็ไม่ได้ไปไป
เครียดอยู่อ่ะ เออปล่อยไปเถอะไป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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาไป ใครมันทำร้ายสัตว์วะเนี่ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะเพื่อน
แต่ว่า ถ้าแต่แต่ถ้ามันเป็นหมีจริงๆเราจะสู้หมีได้วะ
ฉันว่าปืนน่าจะพอได้อยู่มั้ง อันกฎข้อต่อไปก่อนนั้นกฎข้อที่สามให้พวกนายออกไปลาดตระเวนเป็นระยะระยะอย่าได้ทิ้งช่วงนานมากเกินไปนี่ก็เพื่อตัวของพวกนายด้วยโอ้ยเราเพิ่งออกไปเมื่อกี้จะออกไปอีกรอบเหรองั้นเราจะยืนเฝ้าข้างนอกเลยไหมแถวๆนี้เนาะ
หรอ เออ โอเคเรานั่งตรงนี้เลย
เออนั่งเลยคืนนี้จะไม่นอนต้องหาต้นตอของเสียงให้ได้
แล้ว ใช่ ได้
โอเคฉันหนาวชะมัดเลยว่ะโอ้
โอ้ คือนับวันพันปีไม่เคยตกพอเรามาทำงานมาดันตก
ย เออ สงกรานต์บ้านเลยฝนตกก็อย่างหนาวเลยฉันบอกเลย
เอออากาศร้อนอย่างนี้ฝนตกนานๆทีก็ดี
หุยวัวตรงนี้มันห้ามขึ้นมาเดี๋ยวมันเป็นรอยเท้าเดี๋ยวฉันต้องมานั่งเช็ดถูอีกเนี่ยเอาเนี่ย
เนี่ยมันมันคิดว่านายเป็นพ่อมาแล้วแน่ๆนั่นเนี่ย
เออข้าวไปกินไปเออกินไปกินไปกินไปเออใช่ไหมฉันไปเข้าน้ำอ่ะปวดท้องไปเลยโอ
เออได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันลาดตระเวนได้ไม่ต้องห่วง
้ย จะปวดชิงช่องอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแซมมี่แซมมี่วัววัวไปอะไรไม่รู้ช่วยด้วยแซมมี่
อะไร ทำไมวัวมันกินนายเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้แซมมี่
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้อยู่ๆมันกลายเป็นอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
มานี่มานี่มานี่เขาเอามาแซมมี่เขาเอามามา
มันอยู่ตรงฉันอยู่ตรงฉันช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
แซมมี่ระวัง เอามาก่อนแซมมี่ฉันว่ามันมันมันพื้นที่แคบเกิน
ฉันออกไปไม่ได้ฉันโดนดักทางขึ้นอ่ะทางออกทางลง
แย่แล้ว
ช่วยด้วย
เอา เดี๋ยวฉันรอให้ฉันรอให้มานี่มามาเร็วมาเร็ว
มีไหนมีไหนมีไหน
อันนี้นี่มานี่มันหาฉันแล้วหาฉันแล้ว
เราลองด้วยเราด้วยเราโดนโดนยิงกันเอง
โอเค ช่วยนี่อยู่นี่อยู่
ฉันยิงฉันยิงต้องต้องปืนมันต้องยิงใกล้ๆมันเป็นลูกซองกันดิ
มานี่มานี่ฉันรอมาฉันรอไปไกลแล้วฉันรอไปไกลแล้ว
เฮ้ยฉันฉันยิงสัตว์ก่อนฉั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 น reload กันเร่ง
มานี่มาแซมมี่ อืม
ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยระวัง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 
เออเออเอาตัวมันเป็นสรุปเป็นตัวอะไรวะ
ไม่รู้มันไม่ใช่วัวเว้ยมันคือผีบ้าเลยไม่รู้อะไรยิงมาเร็ว
เออโอเคโอเคยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงก่อนเร็วอ๋อยิงมันยิงมันระวัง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 
อืม ยิงอยู่ยิงอยู่
ตัวก็น่าเกลียดเลยอ่ะเอาเลยจังหวะนี้แหละ
อืม อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
จังหวะนี้แหละเออ
ยิงอยู่จังหวะนี้แหละ
เออ
โอ้กระหุ่นลูกซองเลยลูกซองมันโคตรเก่าเลย
เออ
เอาตาย
สวยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยมันมันคือมันนี่นี่ไป
หนอนหนอน หนอนหรือเปล่า
ไปฆ่ามันก่อน
เดี๋ยวมันเป็นหนอนไม่เหรอเอ้า
ฉันว่านะต้องเป็นตัวที่มันสิงร่างวัวในฟาร์มนี้แน่เลย
ใช่เหรอมันอาจจะเป็นหนอนอย่างเดียวก็ได้ฉันขุดดินแล้วมันโผล่มา
ไม่ใช่ฉันฉันฉันว่าฉันฉันไม่เชื่อฉันว่าน่าจะฉันว่านะมันน่าจะเป็นตัวที่อยู่ในร่างหนอนเป็นหนอนที่อยู่ในร่างวัวแล้วก็กลายเป็นปีศาจอะไรก็อย่างสักอย่างก็ไม่รู้ด้วยฉันว่าเข้าไปเร็ว
ในสมุดมันในสมุด นาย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 อ่านพวกหนังสือมากไปหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆนะเว้ย
ลองอ่านดูดิ
กฎข้อที่สี่พวกนายคงเห็นแล้วว่ามันมีมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แต่เท่าที่คนเคยพบถ้าไม่กำจัดมันมันจะแพร่เชื้อไปเรื่อยๆแต่ถึงกำจัดไปแล้วมันก็ยังมีเชื้ออยู่ให้กำจัดเชื้อของมันด้วยเห็นไหม
เออเอา
มันมีเชื้อที่อยู่ในร่างของสัตว์ในฟาร์มเรา
แล้ว อย่างนี้มันก็ไปแล้วดิ
เพราะว่า ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวที่อยู่ที่มีเชื้ออีกเนี่ยอาจจะมีหลายตัวนะเว้ยอาจจะมีอาจจะไม่มีแค่นี้นะเว้ย
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะอย่างนี้เราก็ไม่ปลอดภัยดิ
เราจะชิบหายแล้วเพื่อนฟาร์มนี่มันเป็นฟาร์มเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดอยู่ในตัวมันหมดทั้งตัวเลยอ่ะเธอต้อง
เราตายแน่
ต้องเตือนลุงว่าห้ามกินนมจากวัวห้ามกินไข่ไก่จากไก่เด็ดขาดไม่งั้นอาจจะมีเชื้ออยู่ในนั้นก็ได้นะเว้ย
ใช่ห้าม งั้นเราฆ่าสัตว์สิ่งมีชีวิตทุกตัวได้ไหม
ถ้าเขาไม่เข้าใจเราลุงเขาอาจจะด่าเราก็ได้นะเว้ยเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยกล้องวงจรปิดที่นี่มันไม่มีแล้วมันบ้านนอกอะเพื่อน
เขาจะ ลุงเขาอาจจะ โอ้โทรศัพท์ก็ไม่ได้พกมา
นั่นดีเอาไงดีวะเครียดว่า โอ้ยออกไงดีวะเนี่ยเขายังไม่กลับเลยอ่ะ
ฉัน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 อยู่ไม่สุขเลยฉันอยากกลับบ้านแล้วอะ
อ่านต่อแล้วกันเชื้อของมันยิ่งปล่อยไว้นานๆจะยิ่งทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้นถ้าหากเจอตัวแบบนั้นอีกพวกนายเอามันไม่อยู่แน่ให้พวกนายหาอุปกรณ์ปืนไฟอยู่ในจุดๆเขาไม่ได้บอกไว้อะพวกมันจะแพ้ไฟมากๆหลังจากโดนไฟแล้วจะระดมยิงได้เลยโอ้ไฟอยู่ไหนวะเนี่ย
อ้าว เออปืนไฟในนี้ไม่มีบนบ้านดูยังอ่ะ
เออบ้านฉันขึ้นยังไม่ไปดูเลยขึ้นเร็วขึ้นไปเร็วปืนไฟปืนไฟปืนไฟอะไรเจออะไรเจออะไร
เดี๋ยว แซมมี่ ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวบ้าอะไรมันกำลังเข้าเครื่องมามันกำลังเข้ามาแล้วแกหาปืนไฟแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว ปืนไฟอยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะมันคือตัวอะไรอ่ะมันอาจจะมันอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้บนหลังคาไม่มี
บนราคาไม่มีเอ่อฟาร์มฟาร์มฝานายดูยังอ่ะนายเคยเข้าไปตรงนั้นยังอ่ะ
ยังยังไม่เข้าไปเลยเราต้องเข้าไปเหรอ
อาจอาจอยู่ตรงนั้นก็ได้เพราะเพราะมันเป็นที่สุดท้ายหรือเปล่า
นั้น ถือปืนถือปืนไว้เพื่อนเราต้องเข้าฟาร์มเพื่อไปชอปืนเอามันไม่อยู่แน่
โอเค โอ้ยสามีมาดักหน้าบ้านเลยนี่หรอกนี่มันเพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเอง
เอาแม่งเลย
มันเพิ่งผ่านไปกี่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะสามี
ยิงมัน ยิงมัน
แล้วเราเราจะไปฝั่งขวายังไงเราจะไปหาปืนไฟอย่างไรเรายิงมันไม่เข้าแน่เลย
ตามมา
โอ้โหเอาอะไรอย่างนี้เลยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
มาเร็ว ตามมาเร็วตามมาเร็ว
โอ้ยแล้วกระจกกระจกเขาแตกโอ้กูจ่ายตังค์อีกแล้ว
นายนายนายเดินไปเดินไปเลยเดินเองโอ้ย
ใจอยู่ใจอยู่สามีไปไปไป
โอ้ยฉันโดนฉันโดนกัดโอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ช่างมันช่างมันไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออทางขึ้นอยู่นี่ทางขึ้นอยู่กับ
โอ้ย ทางขึ้นไหน
ไหนไหมไปทางขวาทางขวาไหม
อ๋อเห็นแล้วแล้ว แล้วแล้ว
เดี๋ยวฉันยินดีไว้
โอ้ยมาเข้ามามาเข้ามาตอบต่อรอรอรอ
เฮ้ยนายปีนี่ปีได้ปีได้ปีได้สามีตรงนี้ปีได้
ฉันเองฉันเองฉันขึ้นแล้วฉันขึ้นแล้ว
โอเคฮุบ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 
โอ้ยเอาปืนไฟปืนไฟปืนไฟนี่ไงกล้องกล้องกล้อง
อย่าเข้ามา อืม
นี่ไงปืนไฟฉันเองฉันเองฉันเอง
มันจะมีไหม มีไหมไหม โอเค โอ้โห
ตายซะไอ้ผีเลว
มันมันเรายิง
ทำปืนซ้ำซ้ำมันด้วยปืน
เรายิงอยู่ เราอยู่
อย่า
ไงล่ะไงล่ะ
เข้ามาด้วย
ไงล่ะอืม
ยิงมันด้วยกระสุนยัดมันด้วยกระสุนโอ้ยโอ้ย
กระสุนกระสุน อืม
ยี่ ไอ้
ไปไงเป็นไงบ้างแซมมี่
ไอ้ พยายามอยู่ เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนีตะข้ามันจังหวะนี้แหละ
มัน มันหนีไปไหนวะ
ยิงมัน
ไม่ไม่แกแกไม่รอดแล้ว
โดนหอไปดิเฮ้ยมันนิ่งมันน่าใกล้ตายแล้วมันเจ็บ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 
มันนี่ไปแล้ว เจ็บมัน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 มันอยู่มัน
ฉัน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 ไม่มีแล้วนะฉันไม่กระสุนไฟหมดแล้วอ่ะ
นี่
มันตายแล้วเหรอ
เอาเอ้ามาตายแล้ว
สวย ฉันโดนกัดที่แขนนะเคียดูดิ
ว่าฉันว่าไม่เป็น
เลือดเต็มแขนเลย
ฉันว่ามันไม่เป็นไรหรอกแซมมี่
อ๋อเหรอโอ้ยจะโดนกัดอ่ะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนมากโอ้ย
นายโดนกัดหรือนายโดนฉันยิงวะ
โดนกัดดิโอ้ยเจ็บชิบหายเลยเพื่อน
รอ
อ่านหนังสือให้หมดก่อนดีกว่า
โอ้ยง่วงแล้วด้วยดิ
กฎข้อที่หกเรื่องนี้ฉันยังไม่แน่ชัดว่ามันจริงไหมถ้าหากโดนพวกมันกัดหรือสัมผัสมันก็อาจจะทำให้ติดเชื้อของพวกมันได้เพราะส่วนมากคนที่เจอมันไม่เคยรอดเลยแล้วฉันก็หวังว่าพวกนายจะรอดอย่าได้ถูกมาสัมผัสเด็ดขาด เฮ้ยอย่าถือปืนใส่ฉันดิวะ
แต่แต่พี่นายโดนมันกัดหรือว่านายโดนฉันยิง
อะไร โดนยิง
นายชัวร์ใช่ไหม
โดนกัดชัวร์ฉันเหมือนจะอ้า
แต่พี่แต่พี่อย่าไม่เก็บ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้
ฉันฉันปกติดีอยู่
โห ฉันนึกว่านายโดนกัดซะแล้ว
โดนกัดก็บอกว่าโดนกัดแต่ไม่รู้ว่าโดนกัดหรือโดนข่วนแต่ว่าโดนกัดนั่นแหละสักอย่างนั่นแหละ
มันเขาบอกมันมันอาจจะยังไม่แน่ชัดมัน
เอออาจจะไม่มีจริงก็ได้นายคิดมากน่ะใช่ไหมล่ะ
อาจ โอ้
เออ โอ้แต่ว่าฉันเจ็บจริงนะเนี่ย
แล้วกดหมดหมดหมดแล้วเหรอ
เหมือนมีข้อหนึ่งมั้งข้อท้ายอ่ะกฎข้อสุดท้ายดีดีด้วยถ้าหากพวกนายได้มาอ่านหน้านี้แล้วแปลว่าพวกนายยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ แล้วใครเป็นคนเขียนสมุดเล่มนี้
ลุงเขาไม่ได้เป็นคนเขียนลุงเขาบอกรับใหม่ที
ใช่ลุงเขาบอกเขาเล่ามาอีกทีนึงแล้วใครเป็นคนเขียนเล่มนี้
แล้วว่าลุงไอ้ลุง ไอ้คนเขียนไอ้คนเขียนมันรู้อยู่แล้วหรือว่าไอ้คนเขียนมันเคยปรสิตเมื่อกี้วะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าฉันว่ายังไงเดี๋ยวฉันมานะฉันเหมือนฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอ่ะมันอยู่ในหูฉันมันกระซิบใส่ฉันอยู่อ่ะ
ได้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  ได้ได้ได้
เขีย เดี๋ยวมานะไปแล้วเจอกันเพื่อน
อะไร เออเจอกัน
เสียงอะไรวะเนี่ยออกมาจากเขาฝั่งนู้นเลยเหมือนมีคนกำลังเรียกฉันอยู่ จากบนเขา
มันจะไปแถวทางนั้นฝั่งนั้นทำไมวะ อีกอย่างหนึ่งเสียงอะไรว่าเหม็นมีเสียงอะไรเลย ลองมันหนาวนั่นน่ะลองไปดูดิ
ใครใครเรียกเราอะเสียงกระซิบมาจากอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยตัวอะไรอะ นี่นายเป็นคนเรียกเราเหรอทำไมฉันถึงฟังภาษานายรู้เรื่องเนี่ยแกเป็นตัวอะไรวะเนี่ย หรือว่าการที่ฉันโดนกัดเดี๋ยวนะ
แซมมี่นายมาทำอะไรตรงนี้หลบหลบไปเดี๋ยวฉันจะยิงมันเองแซมมี่
อย่านะครับมันยิงมันเด็ดขาดไอ้
อะไร อะไร
ไอ้สิ่งนี้มันเรียกเรียกฉันมา
นายมันเรียกนายได้ยังไงมันเป็นเอาลงไปแซมมี่ฉันยิงมัน
อย่าอย่าอย่ายิงมันอย่ายิงมันอย่ายิงมัน
อย่ามาแตะอย่ามาแตะเพื่อนฉันนะ
เกียอย่ายิงมันไม่งั้น
อะไรนายปกป้องมันทำไม
ไม่งั้นมันจะมันจะฆ่านายหนีไป
เอ้า เอ้าแล้วแล้วนายอะแซมมี่
ฉันขอ ทำธุระก่อนนายเอาไปก่อน
เอาเอาเอาอะไรวะ
หรือว่าการที่ฉันโดนกัดมันทำให้คุยกับไอ้เจ้านี่ได้เหรอเนี่ย โคตรเจ๋ง